Episode นี้ออยจะพาไปดูถุงขนมที่ขายดีตลอดกาลของคุณพี่พิมรี่พายนะคะ นี่ สำหรับออยคุ้มนะ อย่างแรกเลยนะคะ ถึงเวลานับขนมแล้วค่ะ ไปเริ่มนับกันเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ ขนมที่อยู่ในถุงนี้ บอกตรงๆเลยคุ้ม พี่พิมรี่พายชอบคืนกำไรให้ลูกค้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Aoypisut เสมอใจเช่นเคยนะคะ Episode นี้ออยจะพาไปดูถุงขนมที่ขายดีตลอดกาลของคุณพี่พิมรี่พายนะคะ ถุงนั้นจะมีแค่ถุงเดียวแต่ข้างในขนมเยอะมากคือ สองร้อย ชิ้นนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าถุงขนมที่ออยบอกเนี่ย
Wow.
มันคืออะไร นี่ไง ขนมถุงหมู ขนมหมูอะจะพูดยังไงดีอะชื่อ ขนมถุงหมูละกันอะเป็นของคุณพี่พิมรี่พายค่ะนี่ ชื่อพิมรี่พาย นี่ค่ะ เป็นขนมแบรนด์ของคุณพี่พิมรี่พายเลยนะ ในถุงนี้จะมีขนมอยู่สองร้อยชิ้น ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อยากรู้จังเลยว่าในเนี้ยมีขนมสองร้อยชิ้นจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปเปิดกันค่ะว่าในถุงนี้มีขนมครบสองร้อยชิ้นจริงหรือไม่ ไปดูกันค่ะ เปิดเลยละกันหนึ่ง อืม กลิ่นขนมลอยออกมาเลยอะเยอะมาก ดูละกัน นี่ ตายแล้ว ขนมล้นโต๊ะ <laughs> นี่นะคะคือขนม ที่อยู่ในถุงเดียวของคุณพี่พิมรี่พายนะคะ ราคาที่ออย ซี เอฟ มาจากพี่พิมรี่พายนี่คือ สี่ร้อย บาทค่ะ รวมค่าส่งเป็น ห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ก็ถามว่าขนมเยอะขนาดเนี้ยสำหรับออยคุ้มนะ เมาไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีขนมอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้คือ นมเปรี้ยว น่าจะเป็นนมเปรี้ยว ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็นนมเปรี้ยวแหละ อย่างที่สอง ขนมตัวนี้ นะคะ ไม่รู้ว่าให้มากี่ห่อ นี่ ขนมอย่างที่สามนะคะ เป็นตัวนี้ เนี่ยค่ะ มัสเมลโล่ละกันอ่ะอันที่สี่คือตัวนี้ค่ะ อุ๊ย เหมือนมัชเมลโล่น่ากินนะหมา นี่เป็นคนชอบกินมัชเมลโล่ด้วย นี่นะคะ มัชเมลโล่ อย่างที่ห้านะคะ นี่ คือตัวนี้ สองถุง อย่างที่หกอะควานี่เลย มาม่า อันนี้รู้เลยว่าเป็นมาม่าเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว ช่วยชีวิตฉันในวันที่ฉันไม่มีเงิน <laughs> มาม่าให้มาสองนะคะ สองห่อ ต่อไปอะควานี่เลย ปลาหมึกป้าปลาหมึกแห้งนี่ อันนี้ให้มาสองถุงนะคะ นี่ เหมือนจะเป็นปลาหมึกแห้ง ต่อไปขนมถั่วตัวนี้ นี่ ขนมถั่วตัวนี้ นี่นะคะ ขนมถั่ว อย่างที่เก้า ตัวนี้เลยคว้าขึ้นมาก่อนแล้วมันอยู่ข้างหน้า คือตัวนี้นะคะ กินให้ตายไปเลย นี่นะคะ อย่างที่สิบ เหมือนเบนโตะอะ คล้ายๆกับเบนโตะแต่เป็นอันเล็ก ต่อไปเป็นตัวนี้ นี่นะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้ ให้มาแค่สองห่อนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้ ห้าห่อนะคะ ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ละกัน ขนมโดนัท ตัวนี้น่าจะให้มาแค่ห่อเดียว เห็นอยู่แค่ห่อเดียวนี่ ต่อไปเป็นขนมตัวนี้นะคะ หมดแล้ว ตัวนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีแค่ห่อเดียว ตัวนี้มีแค่ห่อเดียว ต่อไปก็จะเป็นขนมตัวนี้นะคะ เออ นี่นี่นี่เห็นแล้ว นี่ ที่เห็นเห็น ต่อไปจะเป็นขนมตัวนี้นะคะ หมดแล้วนี่ ต่อไป หมดแล้ว นี่นะคะ ต่อไปขนมตัวนี้นะคะ นี่นะคะ หมดแล้ว ต่อไปจะเป็นขนมตัวนี้นะคะ ตัวนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็น อุ๊ย ขนมมะกะลอง ให้มาเยอะหรือเปล่าอ่ะ มะกะลองให้มาแค่นิดเดียวเองอ่ะ ต่อไปเป็นขนมตัวนี้นะคะ ขนมชาหรือเปล่าไม่รู้ ต่อไปก็จะเป็นนี้ก่อนละกัน ให้มาแค่ชิ้นเดียวนี่ กับตัวนี้นะคะ นี่ ให้มาแค่ชิ้นเดียว น่าเป็นคุกกี้แหละ ต่อไปเป็นขนมตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขนมตัวนี้ค่ะ นี่ ต่อไปเป็นขนมตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นลูกอม รู้เลยว่าเป็นลูกอม ตัวนี้จะมีสองสีนะคะ จะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ ก็ให้คละๆกันมา ต่อไปเป็นขนมอันนี้นะคะ ให้มาแค่ถุงเดียว ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ ขนมอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเหมือนปีโป้ปะ คล้ายๆปีโป้ ถึงเวลานับขนมแล้วค่ะว่าจะครบสองร้อยชิ้นตามที่ในถุงบอกหรือเปล่าว่าในถุงนี้มีขนมสองร้อยชิ้น ไปเริ่มนับกันเลยค่ะ ตัวนี้นะ นับไป อันนี้สิบนะคะ ตัวนี้ให้มา ให้มาแปดห่อนะคะ สิบแปด อันนี้ให้มาสิบชิ้นนะคะ ตัวนี้ให้มา อันนี้ให้มาหกห่อนะคะ มัชเมลโล่ให้มาสิบห่อนะคะ ตัวนี้ให้มา ตัวนี้ให้มา สิบเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะให้มาสิบนะ ลองนับก่อน เหมือนกัน นะคะ อันนี้ ขนมตัวนี้ให้มาหกห่อนะคะ หกเหมือนกัน ตัวนี้ ตัวนี้ให้มาแปดห่อ กับตัวนี้ สีเหลืองให้มาประมาณเจ็ดสีชมพูให้มาประมาณสามค่ะ รวมกันเป็นสิบสองสีนี้ สีน้ำเงินให้มาสี่ชมพูให้มาห้าก็รวมกันเป็นสิบค่ะ ตัวนี้ให้มา ให้มาสิบห่อนะคะ ขนมไก่ เขาเรียกว่าขนมอะไรไม่รู้อะเหมือนมาม่าบดแห้ง ตัวนี้ให้มาสิบห่อนะคะ ให้มาเก้านะคะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะ มันคือขนมอะไร ตัวนี้ให้มา สิบห่อเหมือนกัน ตัวนี้ให้มา สิบห่อเหมือนกัน นี่ ตัวนี้ให้มาสิบห่อเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ให้มาเจ็ดห่อนะคะกอยก็จะเอาอีตัวนี้มารวมละกัน ก็คือตัวนี้เจ็ดเป็นแปดนะ ตัวนี้ให้มาแค่ ตัวเดียว สองห่อนะคะ อันนี้ให้มาสองห่อนะคะ อันนี้มาม่าสองห่อนะ นี่ อันนี้สองห่อนะคะ เหลืออย่างละกล่องอย่างละอย่างละ คือตัวนี้ ตัวนี้หนึ่ง นี่หนึ่ง โดนัทหนึ่ง และสุดท้ายคือนมเปรี้ยว นะคะ ทั้งหมดนะคะ ขนมที่อยู่ในถุงนี้สองร้อยสองชิ้นนะคะ ให้เกินมาสองชิ้นนะ พูดถึงแล้วก็ แกะสักชิ้นหนึ่งเนาะ กินเลย แกะเลยหนึ่ง มันคือ อะไรอ่ะ เหมือนหนอนเลยหนอนอบแห้งหรือเปล่า คล้ายๆข้าวพอง ถ้าใครฟันไม่แข็งแรงก็คือ ฟันแตก ขนมถุงของพี่พิมรี่พายเนี่ย บอกตรงๆเลยคุ้มให้มาเกินด้วยในถุงทุกถุงอาจจะเกินไม่ใช่แค่สองร้อยเป๊ะหรอกอาจจะเกินเพราะว่าพี่พิมรี่พายชอบคืนกำไรให้ลูกค้าคลิปต่อไปก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามทางช่อง Aoypisut เสมอใจด้วยนะคะคลิปต่อไปออยไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมนะคะเดี๋ยวออยขอไปกินขนมแบบว่ากินคนเดียวไม่แบ่งใครก่อน <laughs> แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย